การสร้างชีวิตที่งดงาม และสมบูรณ์แบบ เริ่มต้นจากการรักตัวเอง เมื่อคุณรักตัวเอง เท่ากับว่า คุณรู้วิธีรักคนอื่นอย่างแท้จริง คุณเกิดมาพร้อมกับความรัก เมื่อคุณรักตัวเองแล้ว คุณจะเข้าใจความรักอย่างแท้จริง คุณจะไม่ต้องการไขว่คว้าความรักจากใคร เพื่อมาเติมเต็มตัวเองอีกต่อไป แต่คุณจะเป็นพลังงานแห่งความรักที่สมบูรณ์ และคุณก็พร้อมมอบความรัก ให้ผู้อื่น ได้อย่างแท้จริง การที่คุณเริ่มรักตัวเอง ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่มันเป็นการเห็นคุณค่าของตัวเอง ให้ความเมตตาต่อตัวเอง ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น และเชื่อมั่นว่า ตัวคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่า และมุ่งพัฒนาไปถึงจุดนั้น เมื่อคุณเริ่มรักตัวเอง คุณจะเปลี่ยน จากการพยายามทำให้คนอื่นประทับใจ มาทำให้ตัวคุณเองประทับใจ และเป็นตัวคุณ ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เท่าที่คุณต้องการ ขอให้คุณยอมรับตัวเอง ในแบบที่คุณเป็น ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ขอให้คุณยอมรับตัวเอง ทั้งในด้านดี และด้านที่ไม่สมบูรณ์แบบ คุณไม่จำเป็น ต้องพิสูจน์อะไร ให้ใครเห็น อยากให้คุณรู้ว่า คุณมีคุณค่าในตัวเอง สิ่งที่คุณเป็น คือสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้ คุณไม่จำเป็น ต้องสมบูรณ์แบบ ในสายตาของคนอื่น การยอมรับ ในความสมบูรณ์แบบของตัวเอง คือการเริ่มต้นที่ดี ขอให้คุณรักตัวเอง ไม่ว่าตัวคุณจะเป็นอย่างไร วันนี้ เรามาสร้างพลังบวก และความรู้สึกดีๆ ให้ตัวคุณรักตัวเองมากขึ้น เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันรู้สึกดี ที่ได้รักตัวเอง ฉันรัก ตัวฉันเอง อย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันคู่ควรกับความรักจากตัวฉันเอง และฉัน สามารถรักคนอื่น ได้อย่างแท้จริง ฉันเคารพการตัดสินใจ ของตัวเอง ฉันมั่นใจในความสามารถของฉัน ฉันเห็นคุณค่าของตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันทำทุกสิ่ง ด้วยความรัก และความตั้งใจ ฉันภูมิใจ ในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมีจิตใจที่ดีงาม ฉันเต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา และพลังบวก ฉันงดงาม ในแบบของตัวเอง ฉันรัก ทุกส่วนของร่างกาย และหน้าตาของฉัน ฉันเคารพ และให้เกียรติ รูปร่าง ของฉันในทุกช่วงเวลา ฉันซาบซึ้ง ถึงจิตใจที่ดีงามของฉัน ทำให้ฉันมีหน้าตาที่สวยงามในแบบของฉัน เป็นความสวยงาม ที่มาจากภายใน ฉันดูดีเสมอ ในแบบที่ฉันเป็น ฉันไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ฉันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง และฉันภูมิใจ ในสิ่งนั้น ฉันดูแลตัวเอง ด้วยความรัก ฉันให้ความสำคัญ กับสุขภาพ และความสุขของฉัน ฉันเลือกมองตัวเอง ด้วยสายตาแห่งความรัก และความเมตตา ทุกวัน ฉันยิ่งมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ฉันไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เพื่อให้ใครพอใจ เพราะฉันพอใจในตัวเองแล้ว ฉันใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการโดยปราศจากเงื่อนไข ฉันเป็นพลังบวกให้ตัวเอง พลังบวกของฉัน แผ่กระจายให้กับคนรอบข้างเสมอ ฉันมีความสุข ฉันสร้างความสุขให้ตัวเองได้ทุกวัน ฉันไม่กลัวสิ่งใด ไม่มีสิ่งใดมาฉุดรั้งชีวิตของฉันได้ ชีวิตของฉันดีพร้อม และจะดีขึ้นทุกๆวัน ฉันเลือกที่จะอยู่ท่ามกลางคนที่มีแต่พลังบวก ฉันประสบความสำเร็จได้อย่างสูงสุด ฉันคือผู้สร้างชีวิตของฉันเอง ฉันไม่ปล่อยให้โชคชะตา มากำหนดเส้นทางของฉัน ฉันมีพลัง ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน ให้เป็นดั่งที่ฉันต้องการ ฉันเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดาย ฉันเป็นคนที่มีคุณค่า และฉันไม่ต้องการการยืนยันจากใคร ฉันกล้า ที่จะเปล่งเสียงของตัวเองและยืนหยัดในความเชื่อของฉัน ฉันให้อภัยตัวเอง และมอบความรัก ให้ตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันมีความสงบจากภายใน ฉันปล่อยวางทุกสิ่ง ที่ไม่ส่งเสริมพลังงานที่ดีให้แก่ฉัน ฉันเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนเป็นไปเพื่อให้ฉันเติบโต และแข็งแกร่งขึ้น ฉันเป็นอิสระจากอดีต ฉันรู้ว่าเหตุการณ์ในอดีตทำให้ฉันเติบโต ฉันเห็นคุณค่า ของสิ่งที่มี และเลือกใช้ชีวิต อยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุข ฉันดึงดูดแต่สิ่งดีๆ และผู้คนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา และพลังบวก ฉันเป็นคนยิ้มง่าย ฉันยิ้มให้กับตัวเองทุกวัน ฉันมอบพลังงานดีๆให้ตัวเองอยู่เสมอ ฉันให้อภัยตัวเอง และให้อภัยทุกคนบนโลกนี้ อย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันแข็งแกร่ง ฉันพร้อมเผชิญกับทุกสิ่ง ฉันไม่กลัวสิ่งใด ฉันมีกำลังใจที่จะต่อสู้ในทุกๆวัน พลังใจนั้นเกิดขึ้นจากภายในของฉันเอง ฉันคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง และฉันจะดียิ่งขึ้นไปอีกทุกวัน ฉันอนุญาตให้พลังแห่งความคิด พลังแห่งความรัก พลังแห่งคำยืนยันนี้ สะท้อนกลับมาหาฉันเสมอ ฉันรักตัวเอง และจะรักตลอดไป ฉันรู้สึกดีที่ได้รักตัวเอง ฉันรักตัวฉันเอง อย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันคู่ควรกับความรักจากตัวฉันเอง และฉันสามารถรักคนอื่นได้อย่างแท้จริง ฉันเคารพการตัดสินใจของตัวเอง ฉันมั่นใจในความสามารถของฉัน ฉันเห็นคุณค่าของตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันทำทุกสิ่งด้วยความรักและความตั้งใจ ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมีจิตใจที่ดีงาม ฉันเต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา และพลังบวก ฉันงดงามในแบบของตัวเอง ฉันรักทุกส่วนของร่างกาย และหน้าตาของฉัน ฉันเคารพและให้เกียรติรูปร่างของฉันในทุกช่วงเวลา ฉันซาบซึ้งถึงจิตใจที่ดีงามของฉัน ทำให้ฉันมีหน้าตาที่สวยงามในแบบของฉัน เป็นความสวยงามที่มาจากภายใน ฉันดูดีเสมอในแบบที่ฉันเป็น ฉันไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ฉันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง และฉันภูมิใจในสิ่งนั้น ฉันดูแลตัวเองด้วยความรัก ฉันให้ความสำคัญกับสุขภาพและความสุขของฉัน ฉันเลือกมองตัวเองด้วยสายตาแห่งความรักและความเมตตา ทุกวันฉันยิ่งมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ฉันไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อให้ใครพอใจ เพราะฉันพอใจในตัวเองแล้ว ฉันใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการโดยปราศจากเงื่อนไข ฉันเป็นพลังบวกให้ตัวเอง พลังบวกของฉันแผ่กระจายให้กับคนรอบข้างเสมอ ฉันมีความสุข ฉันสร้างความสุขให้ตัวเองได้ทุกวัน ฉันไม่กลัวสิ่งใด ไม่มีสิ่งใดมาฉุดรั้งชีวิตของฉันได้ ชีวิตของฉันดีพร้อม และจะดีขึ้นทุกๆวัน ฉันเลือกที่จะอยู่ท่ามกลางคนที่มีแต่พลังบวก ฉันประสบความสำเร็จได้อย่างสูงสุด ฉันคือผู้สร้างชีวิตของฉันเอง ฉันไม่ปล่อยให้โชคชะตา มากำหนดเส้นทางของฉัน ฉันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน ให้เป็นดั่งที่ฉันต้องการ ฉันเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดาย ฉันเป็นคนที่มีคุณค่า และฉันไม่ต้องการการยืนยันจากใคร ฉันกล้าที่จะเปล่งเสียงของตัวเองและยืนหยัดในความเชื่อของฉัน ฉันให้อภัยตัวเองและมอบความรักให้ตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันมีความสงบจากภายใน ฉันปล่อยวางทุกสิ่งที่ไม่ส่งเสริมพลังงานที่ดีให้แก่ฉัน ฉันเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนเป็นไปเพื่อให้ฉันเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ฉันเป็นอิสระจากอดีต ฉันรู้ว่าเหตุการณ์ในอดีตทำให้ฉันเติบโต ฉันเห็นคุณค่าของสิ่งที่มี และเลือกใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุข ฉันดึงดูดแต่สิ่งดีๆ และผู้คนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความเมตตา และพลังบวก ฉันเป็นคนยิ้มง่าย ฉันยิ้มให้กับตัวเองทุกวัน ฉันมอบพลังงานดีๆให้ตัวเองอยู่เสมอ ฉันให้อภัยตัวเอง และให้อภัยทุกคนบนโลกนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันแข็งแกร่ง ฉันพร้อมเผชิญกับทุกสิ่ง ฉันไม่กลัวสิ่งใด ฉันมีกำลังใจที่จะต่อสู้ในทุกๆวัน พลังใจนั้นเกิดขึ้นจากภายในของฉันเอง ฉันคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง และฉันจะดียิ่งขึ้นไปอีกทุกวัน ฉันอนุญาตให้พลังแห่งความคิด พลังแห่งความรัก พลังแห่งคำยืนยันนี้ สะท้อนกลับมาหาฉันเสมอ ฉันรักตัวเอง และจะรักตลอดไป